ครับ ขอ วาระระเบียบวาระที่1เรื่องแจ้งที่ประชุมทราบ วาระที่2เรื่องรับรองรายงานการประชุมใหญ่ สามัญครั้งที่แล้ว วาระที่3เรื่องเพื่อทราบ วาระที่ 3.1 เรื่องสมาชิกเข้าใหม่ลาออกวาระ 3.2 เรื่องรายงานผลการดำเนินการ ประจำปี สิ้นสุดวันที่ 31 มีนา 63 3.3 เรื่องรายงานการสอบกิจการสหกรณ์
เห็นอยู่แต่มันลาย
ระเบียบวาระที่ 4 เรื่องพิจารณา ระเบียบวาระที่ 4.1 เรื่องอนุมัติ แผนการ ประมาณการ รายจ่ายประจำปี บัญชีสิ้นสุด 31 มีนา 64 4.2 เรื่องกำหนด วงเงินกู้หรือ ค้ำประกันประจำปีสิ้นสุด 31 มีนา 64 วาระที่ 4.4 เรื่องเลือกตั้ง ผู้ตรวจสอบกิจการดำเนินการค่าตอบแทน วาระที่ 4.5 เรื่องกำหนด เบี้ยเลี้ยงพาหนะค่าเช่าที่พัก และค่าเบี้ยประชุมของคณะกรรมการ วาระที่ 4.6 เรื่อง โอนทุนสะสมเพื่อ พัฒนากิจการสหกรณ์ เป็นทุนสำรอง ระเบียบวาระที่ 5 เรื่องขอเสนอ และ หน่วยงานเกี่ยวข้อง 5.1 สำนักงานสหกรณ์จังหวัด 5.2 สำนักงาน ตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดตาก ระเบียบวาระที่ 6 เรื่องอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้จัดการทำบัญชีนะครับ ก็ขอมอบให้ ผู้ จัดการทำบัญชีอ่านรายงานต่อไปครับ
ครับขออนุญาตที่ประชุมนะครับ เอาระเบียบวาระที่ 1.2 เลยนะครับ 1.2 นะครับ เรื่องผู้เข้า ร่วมการประชุมนะครับ ก็มี ทางสหกรณ์จังหวัดนะครับ ก็ได้มาร่วม ประชุมนะครับ ก็มีหัวหน้าชัยฤทธิ์เจริญสุขนะครับผอ.ส่งเสริม สหกรณ์ที่2นะครับ แล้วก็คุณธวัชชัยนะครับ ขัตติคุตนะครับ เจ้าหน้าที่พนักงาน ชำนาญการนะครับ ระเบียบวาระที่2เลยนะครับ เรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเราประชุมกันเมื่อวันที่ เราประชุม2ครั้งนะครับ 24 นะครับ เลื่อนมาเป็น 27 นะครับ สิงหาคมนะครับ ก็มีระเบียบวาระที่1 เรื่องประธานแจ้งที่ประชุมทราบนะครับ เรื่อง วาระที่2ก็เรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่แล้วนะครับ วาระที่3 3.1 นะครับ เรื่องรายงานกิจการประจำปีสิ้นสุด 31 มีนา 62 นะครับ วาระที่3 นะครับ เรื่องรายงานการตรวจการของผู้ตรวจสอบกิจการนะครับ วาระที่4 เรื่องเพื่อพิจารณา 4.1 นะครับ เรื่องพิจารณา แผนการดำเนินงาน สิ้นสุด 31 มีนา 63 นะครับ 4.3 นะครับ เรื่องการ กำหนดวงเงินกู้ยืม หรือค้ำประกันประจำปีสิ้นสุด 31 มีนา 63 นะครับ 4.4 นะครับ เรื่องการ เลือกตั้งคณะกรรมการดำเนินงานนะครับ 4.5 เรื่องกำหนด ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าพาหนะ ค่าเช่าที่พัก และเบี้ยประชุมคณะกรรมการนะครับ วาระที่ 4.6 เรื่อง การเลือกตั้งผู้ตรวจสอบกิจการและ ค่าตอบแทนของผู้ตรวจสอบกิจการนะครับ
มันนับ
4.7 เรื่องพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมระเบียบข้อบังคับนะครับ วาระที่ 5 นะครับ เรื่องข้อเสนอแนะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีสำนักงานตรวจ
เดี๋ยวมั้ง
บัญชีสหกรณ์ตากและก็สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตากนะครับ วาระที่ 6 เรื่องอื่นนะครับ ก็
นี้สิ
ไม่มี ท่านใด ซักถามนะครับ ประธานได้กล่าวปิดประชุมนะครับ เลิกประชุมเวลา 12.30 น.นะครับ อันนี้เป็นรายงานการประชุม เมื่อปีที่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ขอให้ที่ประชุมรับรองนะครับ เชิญทางประธานครับ
ครับ ในเมื่อที่ผู้การสง่าได้อ่านมามีใคร ขัดข้องสงสัย วาระการประชุมปีที่แล้วมั้งครับ ถ้าไม่มีใครซักถามหรือสงสัยผมขอยกมือรับรองด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ เอาค้างไว้แป๊บครับ ครับขอบคุณครับ
ครับต่อไปก็ ระเบียบวาระที่ 3 เลยนะครับ เรื่องเพื่อรับทราบนะครับ เรื่องสมาชิกเข้าใหม่ลาออกและสมาชิกคงเหลือนะครับณวันที่ 31 มีนา 62 นะครับ เรามีจำนวนสมาชิก ทั้งหมด 193 คนนะครับ ระหว่างปีสิ้นสุด 31 มีนา 2563 มีสมาชิกเข้าใหม่ 2 คนนะครับ ไม่มีสมาชิกลาออกคงเหลือ สิ้นปีนะครับ ตอนนี้สมาชิกเรามี 195 คนนะครับ เป็นชาย 99 คนนะครับ เป็นหญิง 96 คนนะครับ อันนี้เรื่องเพื่อรับทราบนะครับ 3.2 นะครับ เรื่องผลการดำเนินงานประจำปีสิ้นสุด 31 มีนา 63 นะครับ ก็จะ ของสหกรณ์ผู้ใช้น้ำบ้านรวมไทยผายวะเลย์จำกัดนะครับ ก็จะ เสนอในที่ประชุมนะครับ ว่าผลการดำเนินงานนะครับ ใน การดำเนินงานประจำปีสิ้นสุด 31 มีนา 2563 นะครับ สหกรณ์ผู้ใช้น้ำบ้านรวมไทยผายวะเลย์จำกัดนะครับ จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พ.ศ. 2511 เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2537 ได้เริ่มดำเนินงานมาจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2563 ปรากฏนะครับ ฐานะทางการเงินของสหกรณ์ดังนี้นะครับ 1. จำนวนสมาชิกนะครับ ณ วันที่ 31 มีนาคมนะครับ มีสมาชิกอยู่ 195 คนนะครับ เมื่อปีที่แล้วมี 193 นะครับ เพิ่มมาอีก 2 เป็น 195 นะครับ มีทุนเรือนหุ้นนะครับ ทุนเรือนหุ้น 1,729,930 บาทนะครับ เพิ่มจากปีที่แล้วมาอีก 46,800 นะครับ ตอนนี้สหกรณ์ไม่มีทุนสำรองนะครับ เพราะว่าเราไปตัดหนี้ที่ขาดทุนนะครับ เลยสหกรณ์ยังไม่ได้จัดสรรกำไรสุทธินะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีเงินสำรองทุนสำรองเรานะครับ แต่มีทุนอื่นๆอีก 342,717 บาทนะครับ ประกอบด้วยทุนสะสมเพื่อพัฒนากิจการสหกรณ์นะครับ 268,304 บาท 3 สตางค์ ทุนสวัสดิการสมาชิกและครอบครัว 18,500 นะครับ ทุนสาธารณประโยชน์มีอยู่ 486 บาทนะครับ ทุนเพื่อซ่อมแซมบำรุงรักษาคลองส่งน้ำนะครับ 15,400 บาท ทุนรักษาระดับเงินปันผล 40,022 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นทุนอื่นๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นเงินมาใช้จ่ายในสหกรณ์นะครับ เงินรับฝากจากสมาชิกนะครับ มีทั้งหมด 930,669 บาท 91 สตางค์นะครับ ลูกหนี้เงินกู้ สมาชิกนะครับ กู้ไปทั้งหมด 4,633,543 บาทนะครับ ดอกเบี้ยเงินให้กู้ครั้งรับ 295,548 บาท ดอกเบี้ยเงินให้กู้ อันนี้ดอกเบี้ยเงินรับจริงนะครับ รับจริง 290,000 นะครับ ค้างรับ 306,204 บาทนะครับ ณวันที่ 1 เมษายน 2563 มีดอกเบี้ยค้างรับยกมานะครับ 528,833 บาท ระหว่างปีได้ชำระ จำนวนรับชำระจำนวน 206,204 บาทนะครับคงเหลือ 187,398 บาทนะครับ มีคณะกรรมการดำเนินงานอยู่ 9 คนนะครับ ก็มี 1 นาย บุญช่วยเกิดพุ่มนะครับ ประธานกรรมการ 2 นายสุเทพนวลละอรองประธาน 3 นางสาวกัญญารัตน์ สุมไพศลนะครับ เลขานุการ 4 นางยุพินหำเสงเหรัญญิก 5 นางนัชชาสุมไพศลนะครับ กรรมการ 6 นายขวัญชัยชะตาบ้านไร่ กรรมการ 7 นายสุเทพอินทากรรมการ 8 นางสาวกนกพรลำเจียกวิสัยกรรมการ 9 นายบุญช่วยมั่งพันธ์กรรมการนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ เจ้าหน้าที่สหกรณ์ก็มีผมนะครับ นายสง่าอยู่ดีนะครับ ตำแหน่ง พนักงานบัญชีนะครับ แล้วก็มีผู้ตรวจสอบกิจการนะครับนายชยันเขมวันนะครับ 3.3 นะครับ เรื่องรายงานของผู้ตรวจสอบกิจการนะครับ วันนี้มาไหมครับ คุณชยันจะมีอะไรที่จะคุยไหมครับ ไม่มีนะครับ ต่อไปนะครับ เรื่อง ระเบียบวาระที่ 4 เลยนะครับ เรื่องเพื่อพิจารณานะครับ เรื่อง อนุมัติ 4.1 นะครับ เรื่องแผนงาน และประมาณการ รายได้รายจ่ายประจำปีสิ้นสุด 31 มีนา 64 นะครับ ตาม ข้อบังคับของสหกรณ์ข้อที่ 66 วงเล็บ 7 นะครับ ให้ที่ประชุมใหญ่พิจารณากำหนดแผนงาน ประมาณการรายได้รายจ่ายประจำปี โดยประชุมคณะกรรมการดำเนินการได้จัดทำแผนและ ประมาณการรายจ่ายประจำปีสิ้นสุด 31 มีนา 64 เพื่อขออนุมัติที่ประชุมใหญ่นะครับ จะอยู่ท้ายๆนะครับ แผนงานประจำปีสิ้นสุด 31 มีนาคม 2564 นะครับสหกรณ์ผู้ใช้น้ำบ้านรวมไทยผายวะเลจำกัด ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 นะครับ จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 นะครับ แผนที่คณะกรรมการได้ตั้งไว้นะครับเพื่อที่จะให้ที่ประชุมใหญ่รับรองนะครับก็มีรับสมาชิกเพิ่มนะครับ แผนตั้งไว้ ปีนี้ 10 คนนะครับปีที่แล้วตั้งไว้ 10 คนเหมือนกันนะครับ ผลการปฏิบัติงานรับมาได้แค่ 2 คนนะครับ การระดมทุน การระดม หุ้นนะครับ ถือหุ้นเพิ่มนะครับ ปีที่แล้วตั้งไว้ที่ 100,000 นะครับ ปีนี้ผลการปฏิบัติงาน ได้มา 46,800 นะครับปีนี้ขอตั้งไว้ที่ 50,000 นะครับ เงินกู้ยืมกรมส่งเสริมนะครับ 2 ล้านนะครับ 2 ล้านนะครับผลการดำเนินงาน ยังไม่ได้กู้นะครับ ก็ปีนี้ก็ขอตั้งไว้ที่ 2 ล้านนะครับ เงินกู้ยืมธนาคารออมสินนะครับ ยืมไป 2 ล้านนะครับ ผลการปฏิบัติงานใช้ไป 570,000 นะครับเหลืออยู่ประมาณ 1.4 ล้าน นะครับปีนี้ขอตั้งไว้ที่ 1 ล้านนะครับ รับฝากเงินออมทรัพย์นะครับ ตั้งไว้ที่ 90,000 ผลการปฏิบัติงาน ได้มา 33,600 นะครับปีนี้ขอตั้งไว้ที่ 50,000 นะครับ 3ให้การศึกษาอบรมนะครับสมาชิกนะครับ ปีนี้ขอตั้งไว้ที่ 50 คนนะครับ กรรมการ 9 คน นะครับ ทุนดำเนินธุรกิจสินเชื่อจ่ายเงินกู้นะครับ ปีที่แล้วตั้งไว้ที่ 3 ล้านนะครับ ผลการปฏิบัติงาน รับมา 3,394,600 6,201 บาทนะครับปีนี้ขอตั้งไว้ที่1 ล้านบาทนะครับ รับชำระหนี้เงินกู้2 ล้านนะครับ จ่ายไป 3,489,061 บาทนะครับปีนี้ขอตั้งไว้ที่2 ล้านนะครับ รับชำระดอกเบี้ยนะครับ ปีที่แล้ว ตั้งไว้ที่ 180,000นะครับ ผลการดำเนินงานได้มา2,290,000นะครับ548 บาท ปีนี้ขอตั้งไว้ที่ 250,000นะครับ รับชำระหนี้ดอกเบี้ยค้างนะครับ ปีนี้รับมา 260,204 บาทนะครับปีนี้ขอตั้งไว้ที่ 100,000นะครับ ประมาณการรายได้นะครับ ธุรกิจสินเชื่อนะครับ ปีที่แล้วเราตั้งไว้ที่ 180,000นะครับผลการดำเนินงานได้มา 496,752 บาทนะครับ ปีนี้ขอตั้งไว้ที่ 350,000นะครับ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายนะครับ รายได้ตลาดกลางนะครับ ปีที่แล้วเราตั้งไว้ที่ 280,000นะครับ ผลการปฏิบัติงานได้มา 249,620 บาทปีนี้ขอตั้งไว้ที่ 2,500,000 250,000นะครับ รายได้อื่นนะครับ เราตั้งไว้ที่ 11,000 นะครับ ผลการปฏิบัติงานได้ 1,853 บาทปีนี้ขอตั้งไว้ที่ 5,000 นะครับ รวมรายได้นะครับ 471,000 นะครับ อันนี้ที่เราตั้งแผนไว้นะครับ 471,000 ผลการดำเนินงานเราได้ 748,225 บาทนะครับ ปีนี้เลยขอตั้งไว้ที่ 825,000 บาทนะครับ ประมาณการรายจ่ายนะครับธุรกิจสินเชื่อนะครับ ปีที่แล้วเราตั้งไว้ที่ 130,000นะครับผลการปฏิบัติงานได้ 123,249 บาท 86 สตางค์นะครับ ปีนี้ขอตั้งไว้ที่ 130,000นะครับ จัดหาสินค้ามาจำหน่ายแล้วก็ค่าใช้จ่ายตลาดกลางนะครับ ปีที่แล้วเราตั้งไว้ที่ 42,000 นะครับ ผลการปฏิบัติงานนะครับ 48,402 บาทนะครับ ปีนี้ขอตั้งไว้ที่ 60,000 นะครับ รวมรายจ่ายอื่นๆนะครับ ตั้งไว้ที่ 744,620 บาทนะครับ ผลการดำเนินงาน 262,436 บาท 68 สตางค์นะครับ ปีนี้ขอตั้งไว้ที่ 294,000 นะครับ รวมรายจ่ายทั้งสิ้นนะครับ 900,000 เราตั้งไว้ที่ 916,620 บาทนะครับ ผลการดำเนินงานได้มา 434,088 บาท 54 สตางค์นะครับ ปีนี้ขอตั้งไว้ที่ 639,000 นะครับ ถ้าทำตามแผนนี้นะครับ ที่คณะกรรมการได้ประชุมไปเพื่อที่จะเสนอที่ประชุมใหญ่นะครับ เราก็จะมีกำไรปีหน้านี่ 186,000 บาทนะครับ